ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากันเนี่ยมาตามแนวทางของพ่อเหวนะคะ แนวทางของพ่อเหวเลขเพิ่นบ่หลายโตนะคะน้อยๆส่วนมาก 90% ถ้าบ่เข้ารัฐบาลไทยจะไปเข้าเพื่อนบ้านนะคะ FC ก็ว่าเลขบ่หลายโตก็อยากให้นนทิยามาตามให้กับมาตามให้คือเก่านะคะพ่อเหวว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ เพิ่นก็มาเลี้ยงงัวนะคะ อยู่ท้องไร่ท้องนาบรรยากาศแถวบ้านเฮาจะเป็นแบบนี้นะคะงวดนี้ได้ยินข่าวว่า อาจารย์ให้มาแล้วนะคะ เป็นเลข3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ พ่อเวไปโรงงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าหยังก็ค่ะ เพิ่นว่าเลขผู้ใดก็เขา
เลขตะหำน้ำกัน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นถามให้ไปเฮาเจ้าซื้อแต่ละของเจ้า77แต่ละของอันของข่อย17เส้น
อืม
มันไปอันซื้อแล้วสุดบ่ายเลยอันมือเลขสองแล้วบ่ไป
ค่ะ
มันคาติดงาน
งาน
ตายงานที่สาวตายแล้วบ่ไป
อ๋องานญาติตาย
หยุด3มื้อคนละบ่ไป ลงวัด
หนูทายจังใดจังเห็นหน้าพ่อวีบ่
เนี่ยเราพี่
พ่อวีนั่งนั่งนี่กันนะ บ่เห็น อ่ะ
เห็นว่า
<laughs> เอาสำนีก็เอาเลย มันมืดบ่เป็นหยังดอกอ่ะ โอ้พี่สาวแม่กิ๊ดนั่นบ่ค่ะตาย
บ่พี่สาวอันทั้งพี่แหละลูกคนละพ่อ
อ๋อ
คนลูกอันพ่อคนละแม่พ่อเดียวกัน
ค่ะ เลยบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
เป็นงาน
คันไปเฮ็ดงานก็สิถืกนำเพิ่นแม่นบ่ อืมอืมอืม
เลยบ่ไป
อืม
มื้อแรกวันที่2ก็บ่ไปเลยมันตายวันที่ 2
โอ้พ่อเวได้หยุดหลายมื้อติซะ
3มื้อพอแล้ว
แม่น มื้อนี้ฮอดแต่วันที่ 4ที่5
มันในวันที่ไหนมัน
วันที่4ที่5โอ้หยุดหลายมื้อ ทั้งเลขออกงวดว่ามันออกวันที่2เนาะ
แม่น
ออกบ่ตรงมื้อปกติเลขต้องออกวันที่1วันนี้มันเป็นวันแรงงานได้ออกวันที่2
แม่น วันที่2
FC ก็อยากให้หนูมาตามมาแนวทางของพ่อเวมันบ่หลายโตอีกอย่างหนึ่งมันไปเข้าเพื่อนบ้าน
<laughs>
เขาเจ้าก็มักไปซื้อเพื่อนบ้าน
ครับ
อันงวดนี้มื้อนี้หัวตะเลออกหนูว่าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์พ่อบ่ได้ไปเฮ็ดงานหนูก็เลยมา
บ่เห็นงาน ก็เลยมาคือเก่าเพิ่นก็บอกคือเก่า
เอามาแล้วบ่ค่ะ
มาแล้ว
บางคนถามหนูว่า อันนนทิยาถามหน่อยพ่อเหวทำงานอะไรเห็นพ่อเหวเฒ่าแล้วนะพ่อเหวเฮ็ดงานแม่บ้านเฮ็ดพ่อบ้านเนาะเฮ็ดทั่วไปความเป็นจริงอายุงานนั่น60แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ62แล้ว
แต่ว่าเขาเจ้าให้เฮ็ดเนาะ
แม่น
เพราะว่าโรงงานเพิ่นก็ดีอยู่เพิ่นว่าเฮ็ดจนกว่าพ่อเหวสิเซาเฮ็ดเนาะ
ครับ
ดีก็อยู่บ้านเลี้ยงงัวเนาะพ่อเนาะ
ดีอยู่บ้าน
ก็ได้ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟ เพิ่นให้มาแล้วให้ตัวใดพ่อ
519
519 519มีเลขสองตัวบ่
บ่
กระตัดเอาได้นี่มันบ่51แล้วก็59 19เพิ่นเน้นสองตัวหรือเน้นสามตัวพ่อ
เน้นสามตัวเลยเพิ่นว่า
หนูไอ้หนูบ่ค่อยสำบาย
เออ
เน้นสามตัว คือตรงกับเลขรถมอไซค์หนูเลย มอไซค์หนูนะ5119รถเก๋งพังเอามอไซค์มาเฮ็ดคลิป อันงูแลนตัดหน้า
เออ
ไปซื้อ119มันออก116
เออ
โอ้ย
มันจะงวดนี่แหละ
อันบ่มักไหมพ่อวันที่นี่ไปซ้อมรถเก๋งเขาจะบอกว่าเอาใบเสร็จด้วยไหม
เออ
เอาเสียเอาไปซื้อเลขรุ่นเลขใบเสร็จเลขที่16
เออเออ
กับบ่ได้คือเก่ามันเป็นเรื่องดวงนะพ่อเนาะ
แม่น
ดวงหนูบ่มีหนูว่าเฮ้ยเอามาบินมาให้รุ่นเลขก็เลขบ่งาม16พะนะ
เออ
อันใบเสร็จมันสิเป็นเลขที่เนาะ
เออ
เลขที่มันขึ้น
เออ
อันนั้นไหมมันมีเลขแค่สองตัวไหมเลขที่16หนูว่าโอ้ยเห็นแต่ว่าเป็นรุ่นเลขให้ตรงๆเลย
เนี่ย
อนุว่าเอาใบเสร็จมาแน่หาได้เลขใบเสร็จไปรุ่นเลขพ่อได้รถใหม่ว่าสั้น
เฮาว่าไงเพิ่นหาอยู่เฮาเอาบ่เป็น
ค่ะ
เออ
วันนี้รถก็ไปซ่อมมันบ่เย็นน่ะไหมคอมเย็นคอมแอร์มันก็เสียมันบ่เย็น เลขรถก็714มันก็ออก71เราหมอน้ำหมอนั่นมันก็เลขที่16คือกันหนูว่า โอ้ยเอาสรุปว่าพ่อเวอาจารย์เพิ่นให้มาเลขสามตัวหางเดียวมันบ่ค่ะ
แม่น
ให้มาสามตัวหางเดียวนนทิยาก็เลยตัดให้เป็น519เป็น51 59 19พ่อเวบอกว่าเพิ่นเน้นเลขสามตัวมันบ่ค่ะพ่อ
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เพิ่นบ่ได้ให้สองตัวมาเลยเป็นบ่พ่อ
บ่เพิ่นให้สองตัว
แสดงว่าเพิ่นเน้นบนมันบ่ค่ะ
เน้นบน
ลองเมืองเด้อพอมีพี่น้อง FC พิจารณานะคะ แนวทางของพ่อเวนี่ส่วนมากจะถ้าบ่ไปรัฐบาลไทยนี่จะไปเพื่อนบ้านนะคะงวดนั่นที่หนูมาตามที่พ่อให้00นั่นนะ
อ่า
มันไปออกฮานอย
แม่น
<laughs> ไปออกฮานอย00ว่าเอา
เออ
ว่าก็เป็นจังซี่ว่าเลขพ่อเว
เอาจังว่าอันเนี่ยซื้ออันใบลอตเตอรี่ซื้อ300บอก200เห็นไหม
เออ
กับเลขข้างหลังกันไหม
จ้า
โอ้สนุกว่า
ค่ะมันอันนั่นก็สิได้4,000อยู่เนาะ
เออแม่น
หมุนสี่ครั้งหมุนสามสองครั้งเนาะ
ไปเอาข้างหลัง
สามตัวท้าย
เอางวดนี้ก็ซื้อ77เนี่ยอัน677
เออเพิ่นให้677เนาะ
เออซื้อไว้ถ้าตัวเบิ่งนะวะ
อืม
แล้วไปเมื่อเห็นมันก็เห็นก็สิซื้อไว้อยู่ดอกกันเลข
ใกล้ๆมือ เพื่อพ่อเหว่ฝันหรือ มีเลขมากก็โทรหาหนูนะเด้อ
เออเดี๋ยวบ่ยากโซ่
เพราะว่ามื้อนี้มันก็หัวตาต้นงวดเนาะ
ไปต้นงวด
เพราะว่าที่หนูมาหนูว่าพ่อเหว่บ่ได้ไปเฮ็ดงานวันอาทิตย์พ่อหยุด
เออ ว่า
ถ้าวันธรรมดานี่ต้องมารอจนค่ำก็พ่อสิเลิกงานหนูก็เลยว่าบ่ต้องมารอนะ
เออเออแม่น
ก็เลยเอามอไซค์พาหลานมา ไม่คิดโชคดีเพราะบางหัน
บ่ <laughs> รักอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็รอดนอนหันแหละ
ญาติเพิ่นเสียอายุเท่าไหร่
ถ้าไปอันบ่เฮาบ่อันก็บ่งานมันยากบ่นั่นเลย
ญาติ
ฟานเอ้ยพี่อันพี่สาวผู้นี้แหละ
จ้า
บ้านนี้แล้วญาติอยู่ในบ้านแม่พรไหม
จ้า
ใจแม่นตะวันนั่นไหม
เออ
นั่นแหละ
เพิ่นเป็นหยังตาย
โรบลี ของว่านนี่
เมื่อวานที่ว่าหนูมารถติดเต็ม
เออนั่นแหละ
หนูเลยถามว่าเจ้าว่ามื้อเจ้าไปไสมาเพราะงั้นนั่นเพิ่นเลยหัวเพิ่นว่าไปเผาศพมา
เด้
คนรู้จักกัน สรุปว่าแนวทางของพ่อเหว่ให้บ่หลายโตเด้อค่ะให้3ตัวหางเดียวนะคะ519นะคะตัด ข้างหน้าจะเป็น51ตัดหัวตัดท้ายจะเป็น59ตัดตรงท้ายจะเป็น19นะคะแต่ว่าอาจารย์เพิ่นบอกว่าเน้น3ตัวเลยมันบ่ค่ะพ่อเหว่
แม่น
เน้น3ตัวหางเดียวนะคะเลข2ตัวเพิ่นบ่เน้นนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อเหว่นะคะ
ครับ โซเอเจ
คำๆจังสิเอางัวเข้าบ้านมันบ่ว่า
เออจะนั่นก็ไล่ไปแล้วว่าหาตัวว่าตัวมาแล้วบ่ไปเสียดิ
อ๋อ
มันยาก
คันแม่นั่นพ่อสิไล่ไปพูดแล้ว
เออไล่พุ่นแล้ว
เดี๋ยวนี้มันมีแต่อ้อยคือมีข้าวโพดน้ำอยู่บ่แถวนี้
เออ บ่มีอ้อยร้านนี่แหละ
อ๋ออ้อย อันนี้ร้านไผ่หรือร้าน
ร้าน
อ๋อ มันตายไหมอ้อยแถวบ้านหนูตาย
แม่นโอ้ทางใดก็ตายหมด
ฝนบ่ตกหลายตาย
อ้อต่อสอง พวกอ้อต่อตามไปบ่เราชงก็ยังตาย เอาห้องซั่น
รถน้อยห้องบ้านหนู
เออ
รถน้อยห้องกะ5017นั่นเนาะ
เออ
บัดนี้ มันเป็นงานศพเนาะอันคนที่ตายนั่นตายแล้วเอาศพไปไว้กู้ภัยบ่ทันเอามา
เออ
รถคล้ายๆว่าวิญญาณเพิ่นมาก่อนรถกลางนี่แหละช่วงบ่ายๆนี่แหละรถห้อง5017หนูก็บ่กล้าถ่ายก็เป็นญาติกันญาติเพิ่นว่า
มาก่อน เออ เออ
ผู้หนึงสิเป็นสิตายยังมาถ่ายคลิปเสย
นี่ก็ไม่ก็
ยังมา ญาติเขาเจ้าว่าหนูก็บ่กล้าถ่ายแล้วพ่อโอ้สมพ่อบ้านนี้ถือกันบ่
ญาติเขาว่า เจ้าใหญ่ก็จะว่าถืออยู่ซั่นเขาว่าบ้านแรกถือหลายอยู่ซั่น
ถือหลายเขาเจ้าก็ซื้อน้ำเลข รถเพิ่นคันที่ห้อง
เออ
5017แล้วเลขคันที่โดนรถหัวส้นน่ะเป็น7195น่ะนะแล้วรถที่กระดูกอันพี่น้องมันตายเผาก้อนไปเก็บดูกได้17กับ77ก็เจ้าก็เลยนำเอาตัว พอเวปล่อยน้ำปลาพริกเลยตัวเนี่ย
พอตอนปลาพี่เจ้าบ้านนี่ เขาหาคนตกมาได้ไถเอาไง
จะได้บ้านเขาเนาะ นะคะ แถวหน้าพ่อเหว่ก็บรรยากาศดีดีพี่น้องนะคะ ตอนนี้หน้าแล้งนะคะ น้ำก็ลดลงจักหน่อยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ วันอาทิตย์เพิ่นก็มาอยู่นาตามท้องไร่ท้องนาหากินตามวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ